สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่ มาเช็คพลังงานใครคนนั้นของคุณกันเนาะ ว่าพลังงานวันนี้การที่เงียบการที่ห่างหายกันไป เขารู้สึกยังไง อารมณ์ความรู้สึกคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง เรามาถามพลังงานหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะ ยังไงเราก็มาเช็คพลังงานคุณกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะว่าคลิปนี้จะตรงกับพลังงานของคุณไหม ขอพลังงานครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน อนุญาตให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้นิ่งมาก นิ่ง ขี้เกียจที่จะอะไรยังไงแล้วเหนื่อย อยากพักร่าง อยากพักผ่อน อยากนอน คือถ้าว่างคือคุณใช้เวลาในการนอนพักผ่อน ขอให้ได้ตื่นสายๆ ชิลๆกับชีวิตรู้สึกว่ามันเหนื่อยมามากแล้วชีวิตตอนนี้นะคะ อยากนอนน่ะ อยากนอนตื่นสายๆ ไม่อยากจะไปกระตือรือร้นอะไรกับใคร อยากจะชิลๆ อยู่แบบสบายๆของคุณน่ะ นิ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวคุณอยากติดต่อสื่อสารอะไรยังไงก็ตาม <coughs> คุณเลือกที่จะอยู่เยียวยาตัวเองนะคะ เยียวยาใจตัวเองนอนแบบให้ตัวเองสบาย ไม่อยากจะไปลุกไปพยายามอะไรกับใครอีกแล้ว เหมือนคุณได้รู้กระจ่างกับชีวิตของคุณแล้วว่าที่ผ่านมาคุณเต็มที่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องการทำงาน ไม่ว่าจะในเรื่องความรัก ในเมื่อคุณเต็มที่แล้ว วันนี้คุณขออยู่ในจุดในมุมของคุณ ถ้ามันจะดูอุปสรรคปัญหามากมายนัก ขออยู่กับตัวเองก่อนค่ะ ไหว้พระสวดมนต์ พยายามที่จะ balance ประคับประคองชีวิตของตัวเอง ให้อยู่ในจุดที่ตื่นรู้ อยู่ในจุดที่เหมือนรู้เท่าทันกับสถานการณ์อยู่กับปัจจุบัน เยียวยาตัวเอง พยายามที่จะต่อสู้กับความรู้สึก กับอารมณ์ตัวเอง คุณรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจถามว่ายังเสียดายความรักครั้งนี้ไหม ยังเสียดาย แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้ว คุณพยายามมามากแล้ว คุณพยายามที่จะประคับประคองมามากแล้ว รู้สึกว่าไม่เอาละเหนื่อย อยู่กับตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจมีความสุขอยู่ในมุมที่มันสงบไหว้พระสวดมนต์ขอพรให้กับตัวเองดีกว่า เป็นพลังงานไพ่ที่รู้สึกไม่อะไรกับใครแล้วตอนนี้ขอนอนพักผ่อน อยู่ในจุดที่คุณสบาย ตื่นสายๆอยากทำอะไรทำ เหมือนกับเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าslow life อ่ะพลังงานของคุณนะคะ ไม่ทราบว่าตรงไหม ถ้าตรงเราไปกันต่อนะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ดูซิว่า ตอนนี้เขาเป็นยังไง เขาสบายดีไหม เรามาเช็คพลังงานเขากันก่อนว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง โอ้โห พ่อหนุ่มเจ้าสำราญ เป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่หัวรั้น เป็นคนที่มุ่งมั่นในชีวิตของตัวเอง และ เขาก็ดูสบายดีนะ ดูใช้ชีวิตมีการเดินทางไปนู่นนี่นั่นท่องเที่ยว ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าสบายใจ เป็นคนที่ โสดอะ ทำตัวเหมือนโสดอะ ใครคนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะมีความกรุ้มกริ่ม มีการเดินทางไปเที่ยวไปในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ นะคะ เห็นการเหมือนเขาเดินทาง แล้วก็ดูเขาก็มีความสุขดี มีความสุขดี ก็ไปเรื่อยๆ แล้วแต่โชคชะตา วางให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไป ตอนนี้มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขารู้สึกว่าชีวิตเขาก็โอเคนะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะยังคิดถึงใครคนหนึ่งที่รู้จักกันมานาน ตอนนี้นะให้อิสระแก่กันไป แต่เชื่อว่า เขายังเสน่หาและนึกถึงใครคนหนึ่งอยู่เงียบๆไว้ในใจ คนคนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ดูซิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แต่เชื่อว่าเขายังอยากเข้าหาใครคนหนึ่ง แล้วก็ น่าที่จะเงียบกันไปให้อิสระกันไปแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา เรื่องของกาลเวลาไป เขาอยากกลับไปหาคนเก่าๆค่ะ รู้สึกว่าเขาแอบส่องใครคนนั้นด้วยนะ ฟีลอารมณ์ที่แบบว่า อยากโทรอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากกลับไปขอโทษขอโอกาสคนเก่าๆคนนั้นของเขา แต่เขาก็รู้สึกว่า ใครคนนั้นคงเหนื่อยกับเขาแล้ว คงไม่อยากจะมาพยายามอะไรกับเขาแล้ว ก่อนหน้านั้นใครคนนั้นก็น่าที่จะดูแล ห่วงใยเขาเป็นอย่างดี แต่ตัวเขาเองที่รักอิสระเกินไปไหม ไม่ให้ความชัดเจน คือ ไม่ได้ให้สถานะ ไม่ได้ให้ความชัดเจน ความรักครั้งนี้บางครั้งมันก็จะต้อง จบไปหันหลังจากกันไป เพราะคนคนหนึ่งค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แล้วก็กลุ้มกิ่ม เปิดโอกาส เปิดตัวเลือกทางเลือกบางพลังงานมีระยะทางกันด้วย มันก็เลยทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันทำไมมันไม่ชัดเจนก็รู้จักกันมานานแล้ว ทำไมต้องรู้กันแค่สองคน ทำไมต้องแอบคบแอบคุยกันหรืออะไรยังไงใดๆก็ตาม มันก็เลยจะต้องหันหลังจากกันไป แต่คนคนนี้ตอนนี้นะคะ อยากติดต่อสื่อสารหาคุณแอบส่องคุณมากๆ คุณก็น่าที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆตอนนี้นะ ดูซิว่าแต่เขาก็ดูแบบ ไม่ได้เศร้าสร้อยอะไรนะคะ เขาก็ถือว่าใช้ชีวิต โอเคอยู่ ดูซิว่าเขาคิดกับคุณยังไงตอนนี้ เขาอยากพยายามกับคุณนะคะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ ตอนนี้คุณน่าที่จะโฟกัสในเรื่องการงาน เห็นถึงความเข้มแข็งในตัวคุณ เขามองว่าตอนนี้คุณเด็ดขาดชัดเจนกับเป้าหมายในตัวเองมากๆ เอาจริงเอาจัง ถ้าเขาจะเข้าไป หาคุณน่ะ ถ้าเข้าไปแบบอย่างเงี้ย คุณไม่เอาอ่ะ ถ้าจะเข้าไปในรูปแบบที่เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกยังรักอิสระ ในตัวเองอยู่ เขามองว่าคุณไม่เอาคุณตัดทิ้งเลย ถ้าจะเข้าไปหาคุณน่ะ เขาจะต้องพร้อมในการที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณเท่านั้น ถ้าไม่ได้ก็ถอยไป คือถ้ายังอยากจะสนุกเปิดโอกาสให้ตัวเองก็ ช่วยไปไกลๆ คุณต้องการความสมบูรณ์แบบ คุณต้องการให้เขาพยายามกับคุณมากกว่านี้ และเติมเต็มชีวิตคุณชัดเจน ถ้าจะอยู่ก็อยู่ ถ้าจะไปก็ไป ก็คือต้องการความชัดเจน เพราะคุณรู้สึกว่าการที่ได้ห่างกันอยู่เงียบๆ อยู่ในมุมของตัวเอง คุณได้พิจารณาไต่ตรองใคร่ครวญกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวของคุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก คุณก็เอาแต่ใจเหมือนกัน เขาก็ดื้อ ตัวคุณเองก็ไม่ได้ด้อยอ่ะ แต่คุณแฝงไปด้วยความ มีเหตุและผล ของตัวเองสูงมาก แล้วก็ วิเคราะห์ไต่ตรองทุกอย่างรู้สึกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา ไปเป็นของเล่นหรือไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสังกัดใครอ่ะ คือถ้าจะดีก็ดีมาเลย รู้สึกว่าคุณไม่ได้โง่ พอที่จะให้ใครไปควบคุมหรือตัดสินว่า จะมีสถานะตอนไหน ตอนนี้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่พร้อมออกไป ตัวคุณพร้อมที่จะมีเป้าหมายให้กับตัวเอง คือความสุขความมั่นคง คุณเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามาใช้คำว่า เสน่ห์ โปรยเสน่ห์ เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับคนอื่นอยู่เสมอ อย่ามั่น คุณมองว่าอย่ามั่นขนาดนั้น คุณตัดทิ้งได้ รักแค่ไหนคุณก็ตัดทิ้งได้ พลังงานของคุณนะคะ คุณมุ่งเป้ามุ่งมั่นให้กับชีวิตตัวเองอย่างมีสติ พลังงานของคุณสิ่ง ที่เขามองคุณถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะ คุณฉลาด ฉลาดแล้วก็เหมือนจะใจเย็นนะ แต่ไม่ได้เย็นหรอก มีสติ แต่คุณไม่ได้ใจดีและใจเย็นกับเขาหรอก คุณเป็นคนที่ใจดีก่อนหน้านั้นนะคะ แต่คุณก็โดนหักหลัง โดนเสียบแบบ มันถึงเป็นตัวคุณในวันนี้ไงคะ คุณถึงเป็นตัวคุณในวันนี้ วันนั้น คุณน่าที่จะเต็มที่แล้วกับความรักครั้งนี้ แต่สิ่งที่ได้คือความเจ็บความไม่ชัดเจน คุณต้องการ10ถ้วย แต่คุณได้รับ10ดาบเสียบหลังคุณมันก็ไม่งามละ เพราะฉะนั้นวันนี้มันทำให้คุณเข้มแข็งในสิ่งที่เขามองคุณ แล้วเขามองว่าคุณเลือกที่จะจบ เพราะมัน ความรู้สึกคุณคงแย่กับเขาและถอดใจกับเขาไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณและเขานะ ดูซิว่า เขาคิดที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม ระหว่างคุณและเขานะคะ เขาคิดที่จะทำอะไรไหม เขาวางแผนค่ะ คนคนนี้วางแผนจะกลับเข้ามาเคลียร์กับคุณ จะมาพูดมาคุยกับคุณ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เป็นพลังงานที่จะมุ่งพุ่งมาหาที่คุณ คือไม่อยากจะช้าอีกต่อไปแล้ว เพราะดูคุณเงียบ คุณนิ่ง ยิ่งนับวัน คุณยิ่งเข้มแข็ง และ ตัวเขาถ้ารู้สึกว่าไม่ทำอะไร แน่นอนเขาเสียคุณไปแน่ๆ จะมีการติดต่อสื่อสาร จะมีการมาเคลียร์เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาวางแผนและแอบสืบแอบส่องคุณหนักมากเลยอะ จะมีการเดินทางมาพลังงานของเขา ก่อนหน้านั้น เขาน่าที่จะหันหลัง หรือคุณน่าที่จะถอดใจไป แต่มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องทำอะไรแล้ว แล้วกระทันหันด้วยนะ การกลับเข้ามาง้อขอคืนดี เขารู้สึกว่าการมีคุณนะมันเป็นความสุข เป็นความสบายใจ เขารู้เลยวันนี้เขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับพาคุณไปดูหนังฟังเพลงทานข้าวร้านอาหารที่เคยไปด้วยกัน ที่เที่ยวที่เคยไปด้วยกัน มันเป็นสิ่งที่เขาจะพาคุณไป พลังงานเห็นถึงเขาจะมีการติดต่อสื่อสาร มีการเดินทางมานะคะ พลังงานของเขานะ ถ้าพูดกับคุณได้เขาอยากพูดว่าอะไร ถ้าพูดกับคุณได้ตอนนี้เขาจะพูดกับคุณว่าอะไร นะคะ นึกถึงหน้าเขาเนาะ ถามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วแต่ไพ่อยากจะออกมาเลยเนาะ เขาอยากพูดกับคุณว่าเขาจะเดินทางไปหาคุณนะ ตอนนี้เขาคิดเยอะมาก เขาฟุ้งมาก ตอนนี้เป็นความรู้สึกที่เขามีแรงปรารถนาในตัวคุณ เขารู้สึกว่า การที่เขาหันหลังออกไปในวันนั้น เขาอาจจะมองคุณเป็นแค่ ตัวเลือกทางเลือกหรือยังไงก็ตามวันนี้การที่ได้ห่างหายไปจากคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณและมีความปรารถนาในตัวคุณ แล้วคุณเป็นคนที่รู้สึกว่า อยากจะไปต่อด้วยกันนานๆ ไม่อยากจะแบบให้คุณมองว่าเป็นแค่ตัวเลือกหรือทางเลือกอะไร เขาจริงจังกับคุณ แล้วเขารักคุณมาก และก็ปรารถนาในตัวคุณมากๆ ไม่อยากให้คุณมองว่าเป็นทางเลือกอะไรในชีวิตเขา คุณอาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้กลุ้มกิ่มโปรยเสน่ห์ยังไงก็ตาม วันนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขารักคุณ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะ นิ่งไปบ้าง ไม่ได้ take action อะไรก่อนหน้านี้ หรือตัวคุณนิ่งใส่เขา เหมือนคุณจะตัดเขาทิ้งอะ แต่เขาอยากบอกว่าเขารักคุณมาก ต่อให้ก่อนหน้านั้นเขาจะมีใครแต่วันนี้คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขา ที่เขารู้สึกว่าเขาชัดเจนแล้ว ถึงแม้วันนี้คุณจะรู้สึกว่าตัดเขาก็ตาม เขารอคอยวันที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือมันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องหรือยังไงก็ตาม เขาเสียดายคุณค่ะ เขาเสียดายความรักที่ดีๆที่คุณเคยมีให้กับเขา ถ้าเขาทำอะไรผิดเขาขอโทษ เขาอยากขอโทษคุณ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาบอกคุณเนาะ ดูซิว่า ก่อนหน้านั้นที่ไม่มีคุณอ่ะ เขาไปมีคนอื่นไหม ก่อนหน้านั้นนะ เขามีคนอื่นไหม เขาไปคบไปคุยกับคนอื่นไหม พลังงานเขาดูกลุ้มกลิ่มอ่ะ เราสงสัยเนาะ ขอพลังงานด้วยค่ะ เป็นพลังงานที่เขามุ่งมั่นในหน้าที่การงานและเขายังไม่ลืมคนเก่าๆ คนเดิมๆที่เคยรู้จักกันมา เขายังเอาความรู้สึกออกจากคนเก่าๆ คนนั้นไม่ได้ ในวันที่หันหลังจากกันไป เขายังมั่นคงกับคนคนนั้น คนเก่าๆ คนนั้นเป็นคุณไหมคะ ไม่รู้ล่ะว่าคนเก่าๆ คนนั้นของเขามันมีกี่คน แต่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ปล่อยมือกับคนเก่าๆ คนที่มีความนิ่งใส่เขาหันหลังให้กับเขา คนที่อาจจะเคย support เขาเรื่องเงินก็ได้ พลังงานหน้าไพ่นะคะ คนเก่าๆของเขาแต่คนใหม่เขาไม่มีเนาะ ดูซิว่าพลังงานบทสรุปของคุณและเขาจะเป็นยังไง บทสรุปของคุณและเขาจะเป็นยังไง ดูเขาก็รู้สึกว่ามารู้ใจตัวเองในวันที่คุณไม่เอาแล้วอ่ะ บทสรุปของคุณและเขาจะเป็นยังไง จะ ตกลงกันได้ไหม จะง้อกันได้ไหม จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ บทสรุปเนาะ หลังจากที่ได้ นิ่งกันไปสักระยะใหญ่ๆ จะมีการพูดคุย การมาเคลียร์ปัญหา ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย เห็นได้เลยว่าจะมาจริงจังแล้วค่ะ ทุกอย่างจะต้องชัดเจนและจริงจัง จะมาเล่นๆไม่ได้แล้วนะ รู้สึกว่าคิดมานานมากแล้ว แขวนปัญหานี้มานานมากแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องมาเคลียร์ทุกอย่างให้มันถูกต้อง โชคชะตาวันเวลาให้พวกคุณจะต้องได้มีความสุขแล้วค่ะ ตอนนี้มีการคิดและรอคอยการเดินทางมาหา แล้วเขาจะไม่ใจเย็นแล้วนะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมามันนิ่งเกินไป วันนี้เขาจะพุ่งมาแล้วค่ะ มันถึงเวลาที่เขารอคอยมาถึงแล้วที่เขาจะเข้าหาคุณ เป็นพลังงานที่จะได้พูดได้คุยได้ตกลงได้เคลียร์ปัญหากัน ให้ความชัดเจนต่อกัน นะคะ ถึงแม้ว่าในชีวิตเขาจะมีคนเข้ามาในชีวิตหลากหลาย แต่เขาเลือกแล้วคือคุณ คนที่เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ มาแบบด่วนๆเลยอะไม่ได้ช้าแล้วนะ ต่อไปนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยากมีอนาคตไปข้างหน้ากับคุณ เขารู้สึกว่าเขาคิดแพลนอนาคตไปกับคุณเรียบร้อยแล้วนะ คนคนนี้จะมีการแต่งงาน จะให้ความชัดเจนและวางแผนที่จะมีอนาคตไปด้วยกัน มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขามองว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมควรแล้ว นี่คือพลังงานคุณและเขาในวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Gold Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ